คะ มาหนูถือให้มา
พี่ดาวรบกวนด้วยนะคะ
โอ้
ได้หลบไม่ทันนะจ๊ะ โอเค
อะไป
ไปค่ะ
ไม่มีใครไป
โอเค เอาวันนี้มาร่วมงานค่ะ
เอากิจกรรม
Lazada เปิดโปรเอ่อเปิดแคมเปญใหม่ สิบสอง สิบสอง ค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นแคมเปญ Lazada สิบสอง สิบสอง นะครับ Big Grand Sale นะครับส่งท้ายปีครับผม
อ่าครับ ครับผมก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดของแห่งปีของ Lazada เลยนะครับ มีทั้งคูปอง โอ้โหลดเยอะมากเลยคูปองส่งฟรีคูปองส่วนลด cashback
อืม
โอ้โห จริงๆ เยอะมากครับวันที่สิบสองถึงสิบสี่
เยอะมากครับ
ธันวาคมนี้ครับ
ครับผม
แต่ละ
ถูกใจค่ะช็อปอย่างเราเลยไหมคะ
โอ้โหถูกใจมากครับ นี่คนนี้
โดนใจมากครับ
อั้นมาหลายเดือนครับ <coughs> คือกะว่างานนี้เอาคุ้มเลย
<laughs> ครับผมก็เตรียมช็อปเลยครับวันที่
ครับ
สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ
อืมมีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษไหมคะสำหรับสองคนเลย
อืม
จริงๆตอนนี้ก็เอ่ออยากได้หูฟังครับเพราะว่าหูฟัง
หูฟัง อืม
แบตเสื่อม ไปครับ
ครับ
แล้วก็ พี เอส ไฟว์
อืม
<laughs> อยากได้
เหมือนจะมีคนซื้อให้
มันมีของอะไรที่แบบเราแบบเปิดเข้าไปเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องซื้อ
อืม
อืม จริงๆ เห็นลดเยอะก็ซื้อแล้วครับ <laughs> อะไรลดลดเยอะหน่อยก็ คือเขาจะชอบเด้งขึ้นมาว่าอันนี้มีอะไรลดบ้างมีช่วงนี้มีโปรอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็บางทีก็จะเข้าไปดูครับ
อืมครับ
อืม ก็มีในใจแล้วเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็มีครับของผมก็ดูพวกแบบครีมทาหน้าไว้อะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้
ครับ
<laughs> ต้องบำรุงหน่อยนะคะ
อืม
ครับ
ได้ค่ะงั้นฝากกดอ่าแคมเปญดีๆเออพี่วินค่ะ
น้องยินมีอะไรที่แบบต้องกดเลยเวลาเห็น
ครับ
อืม
จริงๆ คือ
ต้องกดเก็บคูปอง
ตัว Lazada เนี่ยเขาจะมีตัว Rec recommend มาอยู่อยู่แล้วครับว่าแบบ
ครับ อืม
เราเราน่าจะสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือปกติผมก็จะเข้าไปแบบไม่รู้จะซื้ออะไรก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็ได้ของมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม กดอะไรก็ได้ครับ
อ่า
แต่ห้ามลืมกดเก็บคูปองนะครับ
ใช่ครับผม
สำคัญที่สุดครับผม
<laughs> ใช่ครับ
ฝากแคมเปญดีๆนี้กับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ได้ครับ ฝากด้วยนะครับ Lazada สิบสอง สิบสอง Grand Sale นะครับ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้เรามีโปรโมชั่นมากมายครับ มีคูปองส่วนลด
ใช่ครับ
มี cashback มีคูปองส่งฟรี ยังไงก็มาช็อปกันเยอะๆนะครับ
ครับผมมาช็อปกันเยอะๆครับ
ถามถึงแฟนมีต
ครับ
ออนไลน์ที่ผ่านมาค่ะ
อ่า
อืม
ฟิลิปปินส์เป็นยังไงบ้างคะกระแส
ครับโห ดีมากเลยครับ
โอ้ดีมากครับ จริงๆ เป็นแฟนมีตแรกของพวกเราเลยครับ ที่พูดภาษาอังกฤษ
ใช่เป็นอ่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
แบบ ทั้งไลฟ์แบบจริงๆ
ครับ
จังๆ ครับ ก็จริงๆก็เหมือนรู้สึกเหมือนเก่งไปหนึ่งขั้น
อ่า
<laughs> รู้สึกว่า
ครับ แล้วก็จริงๆแฟนฟิลิปปินส์ก็น่ารัก
เออ ใช่ครับน่ารักมากครับ
มากๆเลยครับแบบ เหมือนขนาด แค่บางบางบางท่านที่แบบว่าได้ได้คุยกันผ่านซูมเฉยๆเขาก็ดูแบบว่าดีใจมากๆที่ได้เจอพวกเราแล้วเราก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่แบบว่าได้ได้ได้ให้ความสุขกับพวกเขาครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ ครับ
มี moment แบบซึ้งเกิดขึ้นกับแฟนๆบ้างไหมคะ
จริง
ผมจริงๆผมมีเหมือนมีเออมันมีหลายอันมาก
เออ เยอะมากเลยนะครับจริงๆมีเอ่อแฟนแฟนท่านหนึ่งครับขึ้นมาแล้วก็แบบ
เออใช่เขาแบบ
ร้องไห้เออพูดถึงว่าเราผมก็จะร้องไห้แล้วตอนนั้นแต่ว่าอืมคุมไว้ก่อนดีกว่า
เขาเขาเหมือน feel แบบว่าเอ่อพวกเราสองคนซีรีส์ของพวกเราได้แบบว่าช่วยให้เขาแบบเอ่อช่วยเรื่อง
ครับ อืม
paranoid เรื่อง depression ของเขาในตอนที่เขาแบบช่วงโควิดอะไรเงี้ยครับแบบให้เขาแบบมีความสุขผ่านมาได้อะไรเงี้ยเราก็แบบซึ้งเหมือนกันที่งานเรามัน
อืม ครับผมใช่
มีค่าขึ้นแบบว่ากับเขาขนาดนั้นครับ
อืม ครับ
พอผลตอบรับดีอย่างนี้จะมีไปประเทศอื่นอีกบ้างไหมคะหมายถึงว่าทำในเชิงแบบนี้
ไลฟ์
ไลฟ์
ครับ
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรแบบ
อืมจริงๆก็น่าสนใจนะ
อืมครับจริงๆผู้ใหญ่ก็มองไว้อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ทางช่องเหมือนกันครับ
อ่า
อันนี้จะเป็น
ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรให้มาให้ติดตามเดี๋ยวเราจะรีบแจ้งเลยครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นเอเชียแบบไลฟ์หรือว่าจะเป็น world live ไปเลย
โอ้ถ้าโวได้ก็ดีครับผมแต่ว่า
อืมครับผม
ไม่ทราบว่าจะไปได้ถึงไหนเหมือนกันครับผมตอนนี้
<chuckles> ใช่
จริงๆก็มีในใจอยากไปเหมือนกันถูกไหมคะแบบไลฟ์
จริงๆอยากทำครับอยากอยากเจอแฟนๆทุกๆประเทศเลยครับเรารู้สึกว่าแต่ละประเทศเขาก็มีความน่ารักของแต่ละประเทศเราก็อยากจะสัมผัสกับพวกเขาครับ
อืม ครับ อืม ครับผม
มีจากประเทศอื่นเรียกร้องไหมคะหลังจากเห็นของซีรีส์วินไป
อืม
อืม
ไม่แน่ใจ
มีที่ไหน
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับตรงนี้
เหมือนกัน ครับอืม
<chuckles>
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเท่าไหร่เลยครับ
ครับ
เออ
เออไปพี่ไบร์ทเห็น
สบายเนาะ
ครับ
ยอดผู้ติดตามทะลุหกล้าน
เอ่อหกเอ็มแล้ว
ครับ
ล้านแล้ว
แล้ว
ครับผมครับ
สุดยอดครับ
ค่ะ <laughs> เป็นไงคะความรู้สึก
สุดยอดมาก
อาการมันเป็นยังไง
เรายังไงคะเออ
ก็ ดีใจครับมัน
อืม
มันก็มันชาๆมาตั้งแต่มันมันปีนี้มันเป็นปีที่ขึ้นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบบมันก็เราก็รู้สึกว่าเออเราก็มาถึงตรงนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็จะตั้งใจทำงานต่อไปครับ
ค่ะ
คิดว่ามันจะได้พุ่งกว่านี้ไปเป็นสิบเลยไหมคะ
เออ
ก็รู้สึกว่าต้องตั้งใจให้มากขึ้นอีกครับถ้าจะแบบไปให้ถึงตรงนั้นเราก็จะก็จะตั้งใจทำผลงานที่ได้รับต่อๆไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมทุกครั้งที่พอแตะแบบว่ายอดขึ้นแฟนๆก็จะมีแฮชแท็กให้
ๆครับ
ใช่
ตลอด
ให้ตลอด
ครับ
เนาะ
เนาะ
อืมน่ารักครับผมเราก็จะแบบเข้ามาแสดงความยินดีเข้ามา
นี่ก็มี อืม
เอ่ออวยเรา <laughs> ครับ
โอ้ย
จริงๆเดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวเจอกันวันเกิดผมเลยครับจะมีไลฟ์ครับเดี๋ยวมีไลฟ์กับแฟนๆครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมครับในเอ่อ
อืม
Instagram ส่วนตัวของผมเองครับ
ก็คือไลฟ์ให้
อืม
อ๋อ
เป็นแบบว่า
อืมรวมเลยคริสต์มาสปีใหม่วันเกิด
ตอบแทนวันเกิด
หกเอ็ม
เออ
มาใกล้ๆกันเดี๋ยวเราเจอกันวันนั้นวันเดียวเลยครับ
เออ
อืม
อืม
ข้างๆแจมไหมคะน้องวิน
ครับ
แจมกับพี่เขาไหมคะ
ร่วม birthday ด้วยไหมคะ
อยากแจมครับแต่ไม่รู้เขาจะชวนผมเปล่าเออเขายังไม่ชวนผมเลย
อ่าตายเลย
เออ
น้องวินครับ
เออครับ
เนี่ยใกล้วันเกิดพี่ไบร์ทแล้วแบบมีอะไรที่เล็งไว้เป็นพิเศษไหมครับอยากจะบอกใบ้นิดนึง
นะ
คำถามกดดัน
ได้ไหม
จริงๆคำถามนี้ก็โดนถามมา
ทุกวัน
ทุกวันแต่ก็ยังไม่สามารถตอบได้
ไม่แต่น้องมีอยากถามแบบว่าอยากได้อะไรไหมอะไรครับผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันครับก็เลยยังไม่ได้บอกเขา
อืม อืมใช่ ใช่ครับ
หรือว่าเซอร์ไพรส์เลยไม่บอกพี่เขา
ถ้าถ้าผมไม่บอกเร็วๆเนี้ยเขาน่าจะเซอร์ไพรส์แล้ว
เดี๋ยวรอดูครับ อืม
<laughs> ถ้าผมยังไม่เลือกสักทีครับ
ใช่
เออ
เออเออเออ
แอบคาดหวังไหมคะไว้เออน้องจะซื้ออะไร
อันนะ
จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องวันเกิดเท่าไหร่กะว่าแบบแต่ว่าถ้ามีนัดกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็ขอให้มาก็พอครับ
อืม
แต่คาดหวังจากแฟนๆไหมคะเพราะว่าโอ้โหแฟนคลับก็พร้อมจัดหนักจัดเต็มนะคะ
อ๋อ อ๋อยังไม่ทราบเลยครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับเจอกันในไลฟ์ครับเดี๋ยวผมจะเตรียมเพลงไปร้องให้ฟังครับ
เออเออมีส่วนในเรื่องของการทำบุญอะไรไหมคะที่ตั้งตั้งใจไว้ในปีนี้
<coughs> ครับ จริงๆมีแฟนคลับมีโปรเจกต์กับแฟนคลับที่ เริ่มไปแล้วเริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วครับที่แบบเปิด donate กันทั่วโลกเกี่ยวกับเรื่องของพวกสิ่งแวดล้อมเขาจะมีแบบเป็นหลายหลายโปรเจกต์มากเลยครับตอนนี้ก็ได้มา
อา ค่ะ
มากกว่าสอง สองล้านกว่าๆแล้วครับที่ที่จะทำบริจาคกันทั่วโลกครับ
อืม
อืมแต่ตอนนี้เริ่มเห็นรูปเราตามทั่วเมืองแล้วนะ
อืม เออเนาะ
แอบเห็นแอบเห็นใน Twitter เห็นตามท่าเรือครับตอนนี้อ่ะเห็นอันที่เป็นท่าเรือที่แบบว่าเอ่อเป็นเหมือนโปรเจกต์ที่ผมได้แอบไปถ่ายไว้กับทางแฟนคลับ
เออเออ
อา
ครับผมแล้วก็มี
อ่า
เห็นหน้าเอ่อหน้าลิฟต์เมื่อวานผมทักอยู่
อา ๆ
ครับผมหน้าลิฟต์เป็นเหมือนจะเป็นแฟนคลับของประเทศเกาหลีมาทำเป็นโปรเจกต์วันเกิดไว้ให้ครับ
อ่า
อ๋อ
ตอนนี้เท่าที่เห็น
มาแต่เนิ่นๆเลยเนาะ
คือคือมาปีนี้แบบได้เห็นตัวเองหน้าลิฟต์แบบ จี เอ็ม เอ็ม
ครับก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ
เต็มไปหมด <laughs>
รับบท reception
เออ
ปีนี้
ๆ เออ
เอออ่ะพี่ไบร์ทถามหน่อยพอยอดเอ่อแฟนคลับเรามันเยอะขึ้นทั้งสอง
ติดตามเยอะ
ครับ
คนมันก็จะมีแบบว่าแฟนคลับบางกลุ่มที่อาจจะตามเราในสถานที่ที่แบบ
อืม
อ๋อไปตามไม่ใช่
มันไม่ใช่งานอะไรอย่างเงี้
ครับ
งาน
ยเออเคยเจอแบบว่าใกล้ชิดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อืม ก็ล่าสุดก็มีจองโรงแรมเดียวกันครับอะไร เหมือนว่าแต่ว่าก็ เขาจะเรียกว่าไงเหมือนเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้ครับเหมือน
อา
มันก็เป็นสถานที่ที่เป็นสาธารณะเขาก็สามารถจะเข้ามาตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับอืมแต่ว่าถ้าถ้าถามผมก็อยากให้มาเจอกันตามงานมากกว่าเรามี
อืม อืม
แรงเต็มที่มากกว่าอะไรเงี้ยข้างนอกแบบอ่าให้ผมได้พักผ่อนแล้วพอมาเจอพวกคุณในงานผมก็จะได้มีแรงมาดูกับพวกคุณอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
เออ
จริงๆ
อืม
แต่แบบ
จริงๆเราเคยรู้สึกว่ามันอาจจะแบบรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเราเกิน
รุกล้ำเข้ามาเกินไปไหม?
อืม
ไปไหมอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขนาดครับยังไม่ได้แบบถึงเนื้อถึงตัวอะไรแต่แต่ก็มี
อา
ถ้าจะมีอาจจะเป็นแบบ เอ่อเหมือนผมจะแบบบางทีเราเลือกซื้อของอยู่เราก็แบบ เหมือนมีคนช่วยเลือกตลอดเวลา <laughs> มันก็จะแบบยากๆหน่อยมันจะเป็น feel อย่างนั้นมากกว่าครับอืม
อ๋อ
feel มันอึดอัดไหมคะทั้งสองคนเลยเวลาเราอ่ะเราอาจจะซื้อของกับพ่อแม่กับที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม เหมือนเกรงใจที่บ้านมากกว่าครับบางทีแบบอย่างเราเราเราโอ
เออ
อืม
เคเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งของงานเราด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่บ้านเขาก็ เอ่อบางทีไปซื้อของกับเราเขาก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็จะเป็นเกรงใจที่บ้านมากกว่า
เหมือนมีคนมองตลอดเวลาเนาะ
อืมแม่แม่ผมก็จะแบบ
อ้าว เหรอ
ยังไงดีลูกเออแม่ต้องยังไงอะลูกอะไร
แต่เราก็ทักทายหรือมีบอกเขา หรืออะไรยังไงไหมคะ?
เออเออเราทำยังไง
ก็
อืม เราทำยังไงตอนนั้น?
ก็มี ก็ยิ้มก็ครับสวัสดีครับอะไร
<chuckles> เออ
แต่ว่าก็พอมันมากๆเข้าเราก็เกรงใจทางร้านด้วยครับบางทีเราเข้าไปดูของเขาก็ล้อมบางทีมันล้อมร้านหรือว่าแบบตามเข้าไปเต็มร้านแต่แบบไปทำให้ลูกค้าท่านอื่นเขาแบบว่า ซื้อของได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะเออกลับก็ได้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆเรา
อ๋อ
อืม
เคยคิดอยากจะ
เออ
คุยเป็นเรื่องเป็นราวกับกลุ่มแฟน
เป็นราวไหม?
เออบอกเขาอะไรเงี้ย
คลับไหมว่าเออตรงส่วนนี้อาจจะขอไว้นิดนึงนะอะไรแบบนี้ถ้ามัน
อาจจะแจ้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นไปส่วนตัวของเราอะ
จริงๆอันนี้ผมว่าให้บางทีก็มีพี่ๆที่แบบทางทีมงานที่ดูแลก็ได้เข้าไปพูดบ้างเลยครับแต่ว่า
อืม
อย่างที่บอกว่าบางที อย่างไปเดินห้างเนี่ยครับมันเป็นที่ที่เขาก็สามารถจะเดินได้เราก็ไม่ได้สามารถไปแบบคุณต้องห้ามมาเดินห้างวันที่เราเดินนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่เราไม่เคยเจอถึงขั้นแบบตามไปถึงบ้านตามติด
อย่าง
มีครับคอนโดผมก็โดนเหมือนกันครับ
ขับรถตาม
อ้าวเหรอเออ
มีตามไปเหมือนกันครับแต่ว่าก็ ก็คุยกันแบบเออขอโทษนะครับแบบเออไม่ตามแบบ ไม่งั้นผมต้องย้ายอีกแล้วนะครับ <laughs>
อ๋อ เขา
อ๋อ แต่ว่าเราก็ยังเลือกที่จะสื่อสารกับเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ได้
ครับก็ ก็ให้ มีให้แบบให้พี่ ๆ ไปช่วยคุย อะไรเงี้ย
อา อย่างงี้
อย่างวิน
พี่
น้องวิน
เคยเจอ
วินล่ะคะ
มีไหมคะน้อง
เหตุการณ์
เจอไหม
วินน้องวินมีไหมคะ
ครับ
เจอไหม
ก็จริงๆก็เจอคล้ายๆกันนะครับเจอ เหมือนๆกันจริงๆเราสองคนก็เจอเหมือนๆกันครับก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าบางบางสถานที่มันเป็นสถานที่สาธารณะอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่สามารถที่จะไปกีดกันอะไรเขาได้ครับผมแต่ว่าบางสถานที่ที่เป็นส่วนตัวจริงๆครับอย่างเช่นบ้านคอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ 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 อาคอนโด อะไรเงี้ย อืม
จะให้พี่ๆเอ่อผู้จัดการอะไรเข้าไปคุยมากกว่าครับผมอืม
ครับ
อืม
หลังจากนี้เราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ หมายถึงเดินห้างอาจจะตัด ตัดใจแบบไม่เดินแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆช่วงนี้คุณแม่ก็ไม่อยากไปกับผมแล้วครับเพราะว่า
อืม <chuckles> ใช่มันเป็นอย่างงั้นมากกว่าเหมือนไม่มีใครอยากไปด้วย
คือผม <chuckles> เออครับหันไปทีคุณแม่หายไปเลยครับอ้าว
เออ
ครับ
อาจจะขอความเห็นใจจากแฟนๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม เออ
อา ๆ ให้โอกาสหน่อยไหม
เออ
แบบสื่อสารหน่อยว่าแบบยังไงดี
ว่าต้องแบบยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆ ก็มาเจอพวกเราที่งานตามงานอะไร
อืมอยากเจอตามงานครับ
มากกว่าครับเราพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยครับผม
ครับอืม
แล้วบางทีเราอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยเราก็อาจจะดูแลพวกคุณไม่ได้เต็มที่เหมือนที่อยู่ในงานอะไรอย่างงี้ครับผม
ใช่
อืม คอนโดบ้านไม่ต้องไปเนาะ
ใช่ ครับล่าสุด
ครับ <chuckles>
อะ ของผมนี่จอดรถ ที่จอดรถห้องผมเลย <laughs>
โอ้โฮจริงเหรอ เหรอคือพอดีจอด
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ไปเลย โอเคนะ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคค่
ครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ะ